สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบจะมาพูดถึงเรื่องแผนการตลาดของบริษัทหงทอง888ว่าเป็นอย่างไร คำว่าโอกาสธุรกิจเพื่อชีวิตที่ดีกว่าในเรื่องของการลงทุนระหว่างนะคะลงทุนน้อยกับลงทุนมากท่านอยากจะได้อะไรคะเจี๊ยบเชื่อเหลือเกินนะคะว่าท่านอยากจะลงทุนน้อยๆเพราะว่าอะไรคะ การลงทุนน้อยๆมันไม่เสี่ยงต่อการขาดทุนใช่ไหมคะวันนี้เจี๊ยบจะมาบอกเทคนิควิธีการว่า ทำอย่างไรการลงทุนน้อยๆและไม่เสี่ยงต่อการขาดทุนในเรื่องราวของแผน marketing ของบริษัทหงทอง888นั่นก็คือแผนการตลาดเขาขายกันอย่างไร แผนการตลาดของบริษัทหงทอง888ของเรามีทั้งหมด6ช่องทางที่สามารถทำให้ท่านรวยได้นะคะ นั่นก็คือโบนัสข้อที่1ค่ะกำไรจากการขายปลีก สมุนไพรจีนหวงจือของเราราคา 3,600 บาทท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกซื้อในราคา 2,500 บาทได้นะคะ ถ้าหากท่านใดขายได้ 3,600 บาทท่านจะมีกำไรขวดละ 1,100 บาทค่ะ ต่อไปโบนัสข้อที่2ค่ะ นั่นก็คือโบนัสค่าแนะนำนะคะบริษัทหงทอง888ของเรามีแค่2ตำแหน่งเท่านั้นนะคะตำแหน่งแรกค่ะเมื่อท่านซื้อสินค้าสมุนไพรจีนหวงจือ1ขวด ท่านจะได้ตำแหน่ง Silver และได้โบนัสค่าแนะนำทะลุแค่ 60% เท่านั้นนะคะ และตำแหน่งที่2ค่ะ ถ้าท่านซื้อสินค้าสมุนไพรจีนหวงจือ6 ขวดท่านจะได้ตำแหน่งโกคือตำแหน่งที่สูงสุดแล้วนะคะท่านจะได้โบนัสค่าแนะนำ 100% ค่ะแบ่งเป็นชั้นลูก 80% แบ่งเป็นชั้นหลาน 10% แบ่งเป็นชั้นเหลน 5% และแบ่งเป็นชั้นหลน 5% ค่ะ ต่อไปนะคะโบนัสข้อที่3ค่ะ โบนัสข้อที่3นี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยู่ในตำแหน่ง Silver นะคะท่านจะมีรายได้ 7,500 บาทต่อวันค่ะ และ 225,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับท่านใดที่อยู่ในตำแหน่งโกลคือตำแหน่งที่สูงสุดท่านจะได้รับรายได้ทั้งหมด 40,000 บาทต่อวันและ 1,200,000 บาทต่อเดือนนะคะ พี่น้องคะเราจะเอาสายอ่อนนะคะมา balance กับสายแข็งและจะเก็บสายแข็งไว้คำนวณในรอบ ถัดไป นะคะ ต่อไปนะคะเป็นโบนัสข้อที่4ค่ะ Star Marker โบนัส นี่คือเสน่ห์ของบริษัทหงทอง888เพราะว่าเราอยากจะต้องการให้ binary นะคะโตสองสายเต็มรูปแบบค่ะ คุณสมบัติเป็นอย่างไร พี่น้องคะถ้าวันนี้เราสมัครเป็นสมาชิกแล้วและไปแนะนำและเรานะคะไปแนะนำนายก ให้นายกไปแนะนำสายขวา หรือเราไปแนะนำนายขอให้นายขอไปแนะนำ สายขวา สิ่งที่เราจะได้รับนั่นก็คือโบนัสค่าแนะนำค่ะและส่วนที่สองโบนัสบริหารทีม 40% ค่ะ และส่วนที่สาม Star Marker โบนัสค่ะและส่วนที่กำลังจะพูดถึงนี้ก็คือโบนัสข้อที่5ค่ะ โบนัสข้อที่5นะคะบริษัทหงทอง888ของเรามีแค่2ตำแหน่งเท่านั้นนะคะนั่นก็คือตำแหน่ง Silver กับตำแหน่ง Gold ค่ะ แต่ถ้าหากท่านใดอยู่ในตำแหน่ง Silver ท่านจะรับรายได้จากช่องทางนี้นั่นก็คือชั้นลูกแค่ 20% เท่านั้นนะคะ และ ถ้าหากท่านใดอยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดนั่นก็คือตำแหน่งโกลค่ะ ท่านจะรับรายได้จากช่องทางนี้ทั้งหมด 40% ค่ะ แบ่งเป็นชั้นลูก 20% แบ่งเป็นชั้นหลาน 10% และแบ่งเป็นชั้นเหลน 10% รวมทั้งหมด 40% ค่ะ แต่ช่องทางรายได้นี้ท่านต้องประกันรายได้เดือนละ500 PV นะคะ ต่อไปนะคะโบนัสข้อที่ 6 ค่ะ โบนัสข้อที่ 6 นะคะ one time bonus จะมีทั้งโบนัสรายเดือนและรายปีค่ะ one time bonus รายเดือนนะคะ หากท่านใด ทำรายได้เดือนไหนก็แล้วแต่นะคะครบ 30,000 บาท ท่านจะได้รับทองคำหนัก1 สลึงนะคะและยังได้ขึ้นตำแหน่งเป็น diamond อีกด้วยค่ะ และถ้าหากเดือนไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าท่านทำรายได้ครบ 60,000 บาทท่านจะได้ขึ้นตำแหน่งเป็น double diamond ค่ะและยังได้รับทองคำหนักอีก1 บาทนะคะ และหากเดือนไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าท่านทำรายได้อยู่ที่1,200,000 บาทท่านจะได้ขึ้นตำแหน่งเป็น triple diamond นะคะและยังได้รับ pocket money อีก 35,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ one time bonus รายปีค่ะนะคะ ปีไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าท่านทำรายได้อยู่ที่ 500,000 บาทนะคะท่านจะได้ขึ้นตำแหน่งเป็น Red Diamond ค่ะและยังได้รับเงินสดอีก 50,000 บาทค่ะ และปีไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าท่านทำรายได้อยู่ที่1 ล้านบาทท่านจะได้ขึ้นตำแหน่งเป็น Blue Diamond ค่ะและยังได้รับเงินสดอีก 100,000 บาทนะคะ และถ้าหากท่านใดทำรายได้อยู่ที่5 ล้านบาทนะคะ ท่านจะได้ขึ้นตำแหน่งเป็น Crown Diamond ค่ะและยังได้รับเงินสดอีก1 ล้านบาทนะคะ และช่องทางพิเศษนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นหุ้นส่วนของบริษัทหงทอง888ท่านสามารถเปิดเป็น mobile สามารถเปิดเป็น center หรือสามารถเปิดเป็นคลังสินค้าก็ได้นะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษและผลประโยชน์มากมายจากบริษัทหงทอง888ค่ะ ท่านสามารถนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมได้จากช่องทางนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ